สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เอส ซี จี หนึ่งร้อย ปี
เออ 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 เออ
โอ้ย เนี่ยโยก ไปอ้วกก่อนไป
เออ
มาตอนนี้
เออ วันนี้พวกเราพากันมา วันนี้พวกเราพากันมาแต่ยังไม่รู้ว่าใครพาใคร
เอ้ย
อ่า
ที่แรกฉันจะพาแกมาแต่ว่าแกพาฉันมาก่อนทำไมอ่ะ
เออ เอา อะไรวะ
เอ้ยนี่
อะไร อันนั้นลงมา
ตกลงน้าพวงกับน้าโยงจะพาน้านง มาไหน
มาเฮ้ย มาทำไมมาที่ไหนอะไรก็ว่าไปมาไหน
เออ เออ ตกลงน้าพวงกับนายโยงจะพาน้านง ไปไหน
ก็มารายการนักคิดรายการเขาฮิตรายการใหญ่ เอ้ย
ตลอยอาเจียน
โอ้ย
จะมาเสียงสูงทำไมเล่า
หัวลงได้โอ้
เราดีๆ
ย
เอ้ย
มารายการนักคิด
นัก
อ่ะ
อาที่รายการนะเขาฮิตรายการใหญ่
จ้า
นักคิดตะลุยอาเซียนเรามีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องมากมาย
เอ้ยมากมายใช่นะมากมาย
มากมายว่ามากมาย ดีใจละที่ได้มาถ้าไม่ได้มาไม่รู้จะไปไหน
ไม่รู้ไม่รู้จะปะตัว โอ้ย
ลงไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บอกแล้วว่าอย่าเอามาสามคนมันไม่ค่อยถูกกัน
คือทุกทีเนี่ยเคยเชิญมาเนี่ยนายโยกมา
ฮะ
เออ
แต่วันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นบอยแบนด์
บอยแบนด์
บอยแบนด์รุ่นพ่อนะครับ
ได้ ก็บอกน้องแพรไว้ด้วยอย่ามองน้ำพวงมาก
ทำไม
มีเมียแล้วมีเมียแล้ว
โอ้ยพ่อคุณเอ๋ยเขาไม่เอาไปเผาหรอกจ้า
แต่ใครจะไปก็ไม่ได้ว่าอะไรเมียเขาไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าใกล้จะหมดอายุแล้ว
จริงๆแล้วพวกเราแบบโดยเฉพาะผมเนี่ยไม่ใช่มาง่ายๆนะ
ครับ
ที่ผมให้เกียรติมารายการคุณเนี่ย
เพราะว่า
ผมไม่มีงาน
เอางี้ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ทั้งสามท่านพร้อมแล้ว
ครับ
สีแดงก็พร้อมแล้วน้ำเงินก็พร้อมแล้วอ่ะประจำที่เลยครั
พร้อมครับ ไป
บ แล้วนี่ครับนอกจากบอยแบนด์รุ่นคุณพ่อกันแล้วครับแหมวันนี้ยังมีโอกาสนะครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยครับผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานครับท่านดรสุปราณีไกรรัตน์นุสรณ์ครับ ดรครับพูดถึงอาเซียนกันแล้ว เอ อี ซี เนี่ยมันมีความหมายแค่ภาษาอังกฤษหรือเปล่า
เอ อี ซี นั้นย่อมาจากคำว่า ASEAN Economic Community
ครับ
ซึ่งเป็นการรวมตัวของกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน สิบ ประเทศ จริงๆ แล้วอาเซียนจะรวมกัน สาม เสาหลัก คือเสาหลักทางด้านสังคมวัฒนธรรม เสาหลักทางด้านการเมือง และเสาหลักทางด้านเศรษฐกิจค่ะ
ครับผมเอาละครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับพร้อมหรือยังครับเด็กๆพร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันที่ประเทศไทยกันก่อนแต่ว่าจะไปจังหวัดไหนติดตามครับ
การตะลุยอาเซียนของพี่ไอน์สไตน์ในวันนี้จะพาไปสัมผัสกับควันหลงของเทศกาลถือศีลกินผักที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและตอนนี้พี่ไอน์สไตน์ก็อยู่ที่ศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยเตาโบเก้งสังเกตบริเวณถนนรอบๆก็จะพบว่ามีอาหารเจวางจำหน่ายกันอย่างคึกคักโดยน้องๆจะเห็นธงสีเหลืองมีตัวอักษรจีนสีแดงที่แปลว่าไม่มีอาหารคาวปักอยู่ที่แผงอาหารได้อย่างชัดเจนส่วนภายในศาลเจ้าจะมีเจ้าหน้าที่คอยเตรียมการจัดการเรียกว่าเท่าแก่หล่อจู้ ซึ่งก่อนช่วงเทศกาลถือศีลกินผักแบบนี้ทางศาลเจ้าจะมีการคัดเลือกเท่าแก่หล่อจู้เพื่อมาทำงานดูแลศาลเจ้าตลอด เก้า วันของงานเทศกาลโดยมีการแบ่งหน้าที่แตกต่างกันออกไปเช่นถวายน้ำชาพระ รับผิดชอบเฝ้ากองไฟในเวลากลางคืนรวมถึงทำความสะอาดศาลเจ้าและจะสับเปลี่ยนเวรกันมาทำหน้าที่โดยมีความเชื่อว่าการได้ทำงานแบบนี้จะได้บุญได้กุศลมาก โดยความพิเศษอย่างหนึ่งของเท่าแก่หล่อจู้อยู่ที่ขั้นตอนการคัดเลือกนั่นเองน้องๆรู้ไหมครับว่าเขามีวิธีการคัดเลือกเท่าแก่หล่อจู้อย่างไร
มาลองถามกันดีกว่าว่าน้องๆทั้งสองทีมคิดเห็นอย่างไรครับ
สีน้ำเงินค่ะ
การเสี่ยงทายเช่นการจับฉลากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าน่าจะเลือกจากการทำประโยชน์ให้สังคมอะไรพวกนี้มากกว่า
น่าจะเป็นการคัดเลือกที่มีความพิเศษ คนจีนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องปีนักษัตริย์เราอาจจะมีการใช้ปีนักษัตริย์ว่าปีนี้ใครชงไม่ชงถ้าไม่ชงก็มีโอกาสที่จะเข้ามาทำหน้าที่ต่างๆ
อ๋อ
เขาน่าจะขยันทำบุญค่ะว่าคนที่ชอบอาสาครับ
ชอบอาสา
ผมนึกถึงว่านึกถึงเรื่องของโง่เฮงครับคนที่มีลักษณะแบบนี้นั่นแหละจะเป็นคนที่มาทำหน้าที่ตรงนี้
จะตรงกับดาราที่ของเรากันบ้างหรือเปล่าครับท่านแรกครับน้าโย่งครับ
การเลือกหล่อ หล่อจู้
ถ้าหันมาถามนี่ไม่น่าเชื่อแล้วล่ะ
เขาเลือกจากคนที่มีจิตใจศรัทธาและบริจาคเงิน บริจาคเงินให้กับวัดโดยวิธีการก็คือว่า เอาเงินนี่บริจาคแบบปิดซองเอาเงินนี่ใส่ซองแล้วกรรมการวัดเนี่ยก็จะเปิดทีละซองแล้วนับดูว่าของใครบริจาคมากกว่ากันก็สรุปแล้วว่าก็คือการบริจาคเงินใครเยอะใครได้เป็น
โอ้โห
ไอการเลือกเท่าแก่หลู่จ้อเนี่ยนะ
รู้จะเอ้ยจู้
รอ
อ่า
ผิดลูกผิดผิด
หล่อจู้
รอจู้
หล่อจู้หล่อจู้
มันเป็นการเสี่ยงทายอ่ามาเสี่ยงทายการโยนโป้ย
โป้ยคืออะไรโป้ยคืออะไร
โป้ย โป้ยคือไม้ลักษณะจะเป็นไม้แบบนี้เป็นสีแดงสองอันประกบกันแล้วถ้าให้โยนสมมุติว่าโยน
โยนได้โยนโยนโยน
ครับผม
อาโยนลงพื้นปั๊บ
ปึ๊บ อ้าว
ถ้าหงายสองอันอย่างนี้ไม่นับ
อ้าวไม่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 นับหนึ่งใช่ไหม
ถ้าเกิด ไม่นับหนึ่งคว่ำสองอันก็ไม่นับเป็นหนึ่งแต่ถ้าคว่ำหนึ่งอันหงายหนึ่งอันนับเป็นหนึ่ง
อ่ะ
อ๋อนับนับได้ว่าหนึ่งครั้ง
อ่า หนึ่งครั้งต่อการโยน และถ้าใครโยนได้มากกว่า
เออ
ผู้นั้นจะได้รับคัดเลือกมาเป็นเท่าแก่หล่อจุ
อย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อแต่ถ้ามีพันคนก็โยนกันพันคนเลย
อ่า ก็โยนกันไปเลยมีเป็นหมื่นก็โยนเป็นหมื่นมีเป็นแสนโยนเป็นแสนไปเลย
ใครได้มาก
อ๋อ
โอ้ยไร้สาระครับ
โอ้โห
การที่จะเป็นเท่าแก่หล่อจู้นี่นะฮะคือเท่าแก่หล่อจู้เนี่ยเป็นหน้าที่ที่สำคัญมาก การสมัครต้องใช้บัตรคิวครับ คิวยาวมากผมเคยไปสมัครเนี่ยเนี่ยบัตรอีกอีกร้อยยี่สิบปีถึงจะถึงคิวผมอะ ครับคิวยาวมาก
ไป แล้วจะอยู่ถึงแล้วปีหน้ายังอยู่ไม่ถึงเลย
นี่ หมายความว่า
คือว่า บางคนก็รอถึงสามปีถึงจะถึงคิวตัวเอง
ครับ
ต้องใครถึงคิวก่อนก็จะได้เป็นเท่าแก่หล่อจู้
เขามีการเลือกหล่อจู้หรือเจ้าหน้าที่ในศาลเจ้าทั้งหลายด้วยวิธีการใด กดครับ โอ้ เอาละครับโอ้เห็นเห็นเลยนะฮะว่าการเลือกหล่อจูนะครับน้องๆส่วนใหญ่เทไปที่ข้อ B หรือการเสี่ยงทายนะครับที่ท่านนงบอกเอาไว้มาดูกันครับว่าการคัดเลือกเท่าแก่หล่อจูนะครับใช้วิธีการคัดเลือกคือ
ซี
ข้อ B ครับโยนโป้ยเสี่ยงทาย
จริงๆ แล้วโป้ยก็คือไม้คู่ประคบสีแดงหน้าตาแบบนี้ที่น้องๆอาจจะเคยเห็นตามศาลเจ้าแบบจีนทั่วไป ซึ่งผลของการโยนโป้ยนั้นถ้าหากคว่ำหนึ่งอันและหงายหนึ่งอันมีความหมายว่าดีถูกต้องไปได้ทำได้ดังนั้นถ้าหากผู้ที่ต้องการแสดงตนเป็นเถ้าแก่หล่อจู้ในเทศกาลกินเจที่ศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยเตาโบเก้งในแต่ละปีสามารถโยนโป้ยได้ดีติดต่อกันและมีจำนวนครั้งมากที่สุดก็จะได้รับการคัดเลือกให้เป็นเถ้าแก่หล่อจู้โดยในปีนี้มีผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นเถ้าแก่หล่อจู้ที่ศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยเต้าโบเก้งทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดคนและผู้ที่โยนโป้ยได้ดีมากที่สุดมีจำนวนสิบครั้งด้วยกันครับ
เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยจะมีโอกาสได้เคยลองเสี่ยงทายโป้ยนี่มาก่อนเหมือนกันอาจจะเคยติดตามคุณพ่อคุณแม่ไปที่ศาลเจ้ากันด้วย
ค่ะ
นะครับแต่คาดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยเริ่มต้น
ค่ะ
มีที่มาด้วย
ค่ะเอ่อประเพณีหรือวัฒนธรรมการ โยนโป้ยหรือปะปวยนะคะคนจีนแต้จิ๋วจะเรียกปะปวยจริงๆเป็นวัฒนธรรมของชาวจีนซึ่งมีอิทธิพลในภูมิภาคอาเซียนของเรามากนะคะเราจะพบว่าประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยอย่างน้อยสามประเทศคือประเทศไทยสิงคโปร์แล้วก็เวียดนามได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมจีน
ครับ ปอป่วย
จีนครับ
ครับ
และประเทศจีนเนี่ยก็มาเกี่ยวข้องกับอาเซียนคือเป็นประเทศคู่เจรจาที่เราเรียกอาเซียนบวกสามนะคะ
ครับ ซึ่งอนาคตอันใกล้นี้แต่ละประเทศแต่ละภูมิภาคก็จะมีบทบาทกับเรากันด้วย
ค่ะ
ขอบคุณดรนะครับ ต่อที่ข้อสองของเราครับไปกันที่ประเทศที่เป็นหมู่เกาะกันบ้างดีกว่ากับประเทศสาธารณรัฐฟิลิปปินส์
การตะลุยอาเซียนที่ประเทศสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ในวันนี้พี่ไอน์สไตน์จะพาไปยังกรุงมะนิลาเมืองหลวงอันเป็นศูนย์กลางความเจริญของประเทศโดยเฉพาะในเขตเมโทรมะนิลาที่มีการวางผังเมืองเป็นระเบียบตามแบบอย่างเมืองชายทะเลของอเมริกาซึ่งตลอดความยาวของถนนเลียบชายหาดที่ชื่อว่าโลซาดบุรวาดแห่งนี้จะประกอบไปด้วยสถานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นโบสถ์มาลาเตสวนสาธารณะไลซานหรือบริษัทชั้นนำต่างๆมากมายแต่สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วนี่คือถนนที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเพราะสองข้างทางนั้นเต็มไปด้วยประติมากรรมรูปปั้นบุคคลสำคัญของประเทศตั้งเรียงรายอยู่เป็นระยะระยะไม่ว่าจะเป็น อนุสาวรีย์ของรามอนแม็กไซไซ อดีตประธานาธิบดีนักพัฒนาของฟิลิปปินส์ อนุสาวรีย์แม็กซิโมโซลิเวนนักสื่อสารมวลชนที่กล้าเปิดเผยทุกเรื่องราวและอนุสาวรีย์ของโฮเซ่ลอเรนอดีตประธานาธิบดีคนที่สามของฟิลิปปินส์ซึ่งมีความพิเศษอยู่ตรงที่ข้างๆกันนั้นมีอนุสาวรีย์ขนาดเล็กของบุคคลบุคคลหนึ่งยืนอยู่ข้างๆ เอพี่ไอน์สไตน์ชักอยากจะรู้แล้วล่ะสิครับว่าอนุสาวรีย์ขนาดเล็กนี้เขาคือใคร
ได้เวลาระดมความคิดกันแล้วครับ ครับอ่ะสีแด
สีแดงครับผมมาเลยนะครับ
ง
น่าจะเป็นผู้ช่วยครับ
ผมว่าเป็นนักแต่นักกีฬาครับ
นักนักกีฬา
ที่ดีใจครับ
นักกีฬาที่ดีใจ
นักกีฬาดีใจเขาทำท่าไหนอยู่จำได้ไหมหนึ่งสองสาม
อ่า ท่าไหนท่าไหนหนึ่งสองสาม
ดูจากสีหน้าเหมือนจะไม่ค่อยมั่นใจในคำตอบเลยนะครับ
น่าจะเป็นประชาชนครับเป็นตัวแทนประชาชนที่แสดงให้เห็นว่าในยุคของประธานาธิบดีคนที่สามเนี่ยอาจจะทำให้ประเทศฟิลิปปินส์ครับเขาเรียกว่ามีความเจริญรุ่งเรืองก็เลยเป็นตัวแทนของทำรูปปั้นของประชาชนขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าแสดงว่า มีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุด
น่าจะเป็นลาปูลาปูค่ะ
อะไรนะคะ
เออลาปูลาปู
ลาปูลาปู
เพราะว่าคนที่ชื่อลาปูลาปูเขาอาศัยอยู่ที่เกาะเกาะหนึ่งแล้วสมัยนั้นมีสเปนเข้ามาว่าจะยึดเกาะเกาะนั้นแล้วก็ลาปูลาปูเป็น เป็นศัตรูกับ แมกเจลลันแล้วลาปูลาปูก็ ยิงลูกดอกอาบยาพิษ
ปุ้ง
ทำให้แมกเจลลันตาย
อ่า
และลาปูลาปูก็ทำท่าไหน
แล้วก็
น้องๆทางบ้านครับ เอาง่ายๆเลยนะสีแดงด้วยนะ
ครับ
ถ้ามันใช่ สุดยอดเลย
เอ อ
สุดยอดวันนี้จะจารึกเอาไว้เลยนะฮะหัวหน้าทีมครับ
เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้เนี่ยจาก วี ที อาร์ เขาบอกไว้ว่าเออ รูปปั้นหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะอนุสาวรีย์แรกเนี่ยเป็นอนุสาวรีย์ของประธานาธิบดีคนที่สาม
ครับ ใช่ครับ
ส่วนข้างๆเนี่ยเป็นคนที่เออเป็นอันเล็กกว่าแต่อยู่ข้างๆกันหนูมั่นใจเลยค่ะเขาคือลูกชายของประธานาธิบดีคนที่สามค่ะ
อืม เอาอย่างนี้มาลองฟังกันดีกว่าเพราะว่าคำตอบที่ถูกต้องจะอยู่ในข้อ A ข้อ B ข้อ C แน่นอนแต่จะเป็นข้อไหนนายโย่งครับ
ค่ะ
เป็น อนุสาวรีย์พ่อกับลูก คือ เอ่อเขาสร้างไว้ใกล้กันคือพ่อเนี่ยเป็นประธานาธิบดีลูกนี่ก็เป็นนักการเมืองเหมือนกันแต่ทางรัฐบาลฟิลิปปินส์เนี่ยเห็นว่า เอ่อ ลูกก็ก็ก็ตำแหน่งน้อยกว่าพ่ออยู่แล้วถูกป่ะเขาก็เลยสร้างรูปปั้นให้เล็กลงแต่ว่าเอาไว้ใกล้กันนั่นคือสรุปว่าคือรูปปั้นพ่อกับลูกนั่นเอง
อ้าว
ถ้าเขาเป็นพ่อลูกกันจริงเขาทำไมต้องสร้างไว้ห่างกันอย่างนั้น
เอา
เอาแต่เป็นพ่อลูกกันจริงก็สร้างไว้ติดๆกันสิจะได้รู้ว่าเป็นพ่อเป็นลูกกัน
ถ้าไม่ ติด ติดกันติดกันไม่ได้เพราะว่าทำอย่างนี้ไม่ถนัด
ทำไม มันไม่เกี่ยวก็สร้างไว้ข้างๆแต่ให้ติดกันกว่านี้หน่อยนึงอันนี้มันห่างกันเกินไป
โอ
มันมั้นเดาไม่ได้เลยว่าจะเป็นพ่อลูกกันอย่างแกกับลูกแกถ้าอยู่ห่างกันเขาจะเชื่อไหมว่าเป็นลูกแกอาจจะเป็นลูกคนข้างบ้านก็ได้อาจจะเป็นลูกคนข้างบ้านก็ได้
โอ้ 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 ยังไงก็เป็นเฮ้ยลูกใครวะ
จริงๆแล้วเหตุผลเป็นอย่างนี้
เพราะ
อนุสาวรีย์ตัวเล็กๆคือคู่แข่งทางการเมือง
สม
อ่าเขาก็แบบยังไงล่ะแบบอึดอัดกับไอ้เด็กตัวเล็กๆคนนี้มาก
ใช่
แล้วเขาเคยเปรยกับเด็กตัวเล็กๆที่ว่าเองน่ะเป็นเด็กที่จู้จี้จุกจิกกวนใจแล้วก็สร้างอนุสาวรีย์ตัวเล็กๆมาเพื่อประชดประชันไง อ่า
ไร้สาระสิ้นดี
เอาอีกแล้ว อย่างนั้นเหรอพ่อมักกะทายก
ความจริงแล้วนะครับอนุสาวรีย์ที่เห็นนั้นนะฮะ คือคนรับใช้คนสนิทของท่านประธานาธิบดี เมืองไทยก็มี ฮะคุณวงกับคุณจรัญน่ะ เขารักกันมากจนกระทั่งสร้างมาเป็นถนนชื่อ จรัญสนิทวงศ์เห็นไหม
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วเขารักกันมาก เขารักท่านประธานาธิบดีถึงขนาดท่านประธานาธิบดีนะถูกจองจำคนรับใช้คนนี้นะยังสละเงินที่สะสมไว้ตลอดชีวิตไปซื้อห้องอยู่ข้างๆเรือนจำเพื่อจะได้ไปเยี่ยมเยือนคอยรับใช้ท่าน รักท่านมาก
โอ้โห
อ่า
จะเป็นใคร คิด วิเคราะห์และกดครับ
บ่งบอกถึงความซื่อสัตย์อย่างหมาย่าเหลนก็บ่งบอกถึงความ
อ่า คะแนนที่ออกมาเหมือนกับเฉลี่ยเฉลี่ยกัน
ครับ
เอาละครับตอนนี้มาดูกันดีกว่าครับว่าอนุสาวรีย์ขนาดเล็กที่เห็นอยู่ข้างๆ ประธานาธิบดีคนสำคัญของฟิลิปปินส์เขา คือ คือ ข้อ เอ ครับลูกชาย
และอนุสาวรีย์ตัวเล็กที่เราเห็นอยู่นี้ก็คืออนุสาวรีย์ของซัลวาดอร์ ลอเรนหรือที่มักรู้จักกันในชื่อว่าดอยลอเรนบุตรชายของอดีตประธานาธิบดีโฮเซ่ลอเรนสำหรับดอยลอเรนนั้นได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางการเมืองตามรอยของบิดาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ และได้ดำรงตำแหน่งสูงสุดเป็นนายกรัฐมนตรีและรองประธานาธิบดีระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในสมัยการปกครองของนางคอราซอนอากิโนประธานาธิบดีคนที่ สิบเอ็ด ของฟิลิปปินส์ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วนะครับถ้าหากว่าใครที่มีโอกาสไปฟิลิปปินส์และก็ได้มีโอกาสไปตามที่ต่างๆก็จะเห็นว่าเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาที่ฟิลิปปินส์กับไทยนี่ก็คล้ายๆกันหรือเปล่าครับดอกเตอร
เออใกล้เคียงกันนะคะฟิลิปปินส์นั้นนอกจากจะเป็นประเทศเกษตรกรรมเหมือนประเทศไทยแล้วซึ่งมีสินค้าทางการเกษตรเป็นสินค้าออกแล้วเขายังใช้การศึกษาเป็นสินค้าออก นะคะจะมีคนจากประเทศในกลุ่มอาเซียนไปเรียนใน University of Philippines นะคะแต่สำหรับน้องๆถ้าจะไปเรียนในประเทศฟิลิปปินส์ต้องระมัดระวังว่าจะมีมหาวิทยาลัยอยู่สองแบบ
ครับ ครับ
แบบที่หนึ่งคือมหาวิทยาลัยที่กพรับรองนะคะซึ่งถ้ากลับมาจะมารับราชการสามารถทำได้แต่ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยที่กพไม่รับรองที่เราเรียกมหาวิทยาลัยห้องแถว
ครับ อืม
อย่างนั้นเนี่ยก็ก็จะต้องระมัดระวังถ้าจะไปเรียนต่อก็จะต้องศึกษาข้อมูลก่อนที่จะไปค่ะ
ขอบคุณครับดรครับ เอาเลยสิครับตอนนี้สองข้อผ่านมาครับทำให้สรุปคะแนนได้ว่าทั้งสองทีม เสมอกันครับ สามสิบคะแนนต่อสามสิบคะแนนกันพอดีเลยครับถ้าอย่างนั้นอีกสองข้อเอาเป็นว่าให้น้องๆได้พักหายใจหายคอกันสักหน่อยช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อครับกับนักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together